Five, four, three, two, one.
อินสุวรรณโปรเจคชั่น ภูมิใจเสนอ สัตว์ป่าสูญพันธุ์ ปลามอนทราว มีลักษณะปลาใหญ่ มีครีบใหญ่ ที่อยู่อาศัยในทะเลลึกแม่น้ำใหญ่ เสือโคร่งจีนใต้ มีลักษณะเสือตัวใหญ่หนามาก ที่อยู่อาศัยอยู่บริเวณแถวป่าเขาใหญ่ เสือทัสมาเนีย มีลักษณะเสือรูปร่างคล้ายแมวลาย ที่อยู่อาศัยอยู่บริเวณ ป่าใหญ่แห่งหนึ่ง นกแรดชวา มีลักษณะเป็นนกคอยาวใหญ่ ที่อยู่อาศัยอยู่บริเวณริมป่าหรือแม่น้ำ นากญี่ปุ่นมีลักษณะเป็นตัวจมูกยาว ขนเต็มตัว ที่อยู่อาศัยอยู่บริเวณป่าต้นไม้ใหญ่สูง เต่าพม่ามีลักษณะเป็นเต่ากระดองแข็งที่อยู่อาศัยอยู่บริเวณแถวเต่าใหญ่เต่าป่าใหญ่ จักกิมน้ำมีลักษณะเป็นตัวลายเป็นจุดๆที่อยู่อาศัยอยู่บริเวณครึ่งน้ำครึ่งบก เต่าตะนุมีลักษณะเป็นกระดองใหญ่ที่อยู่อาศัยอยู่บริเวณแม่น้ำหรือใต้น้ำลึก กุ้งแมงดา มีลักษณะเป็นหนวดยาว มีลายที่อยู่อาศัยอยู่บริเวณริมน้ำหรือใต้น้ำ แรดชวา มีลักษณะเป็นแรดขนาดยาวใหญ่ที่อยู่อาศัยอยู่ป่าไม้แถวบริเวณป่าแห่งหนึ่ง เป็ดกา มีลักษณะเป็ดสีดำ ปากเหมือนเป็ดที่อยู่อาศัยอยู่บริเวณป่าสบในทวีปเหนือ เต่าฮับมีลักษณะเป็นเต่าขนาดสูงที่อยู่อาศัยอยู่บริเวณแถวป่าน้ำเขาป่าริมเขา ปลาซีคลาสมีลักษณะเป็นปลาเส้นขนาดยาว ขนยาวที่อยู่อาศัยอยู่บริเวณทะเลหรือที่ใต้น้ำ ปลาบ๊อบลักษณะปลาปลาสวยมีสีชมพู เนื้อนวลที่อยู่อาศัยอยู่บริเวณทะเลหาดทราย ปลาไทยมีลักษณะเป็นปลาสวยเกล็ดหามที่อยู่อาศัยอยู่บริเวณในคูหรือในโคลนลึกในหนูญี่ปุ่นมีลักษณะเป็นขนสีขาวที่อยู่อาศัยอยู่บริเวณแถวป่าใหญ่ เสือมอนตามีลักษณะเป็นเสือลาย เต่าตัวใหญ่ มีที่อยู่อาศัยอยู่บริเวณแถวทวีปยุโรป ปูลู มีลักษณะเป็นเต่าขนาดเล็กคอแข็ง ที่อยู่อาศัยอยู่บริเวณใต้น้ำหรือเกาะ ปลาแยงซีมีลักษณะเป็นปลาส้ม แบบตัวใหญ่ที่อยู่อาศัยอยู่บริเวณใต้น้ำหรือกว้างใหญ่ แมงกัดลิ้นเป็นลักษณะแมวขนาดใหญ่แมงขนาดใหญ่ที่กว้างใหญ่ ตัวใหญ่ ก้ามใหญ่ที่อยู่อาศัยอยู่บริเวณแม่น้ำจืด นก นกพวง นกพงปากยาวมีลักษณะเป็นนกพงปากยาวปีก ใหญ่ ที่อยู่อาศัยอยู่บริเวณป่าแถบหนึ่ง ของทวีป ลักษณะเป็นเต่ากระดองเป็นจับที่อยู่อาศัยอยู่บริเวณเขาสูง นางอายมีลักษณะเป็นสัตว์ ตากลมหรือขนยาวที่อยู่อาศัยเป็นอยู่บริเวณ ต้นไม้ใหญ่ แห่งหนึ่ง กุ้งไดโนเสาร์ มีลักษณะเป็นตัวเขียว หางยาว ที่อยู่อาศัยอยู่ในบริเวณ ริมน้ำฝั่ง กวางริดเอว มีลักษณะกวางขนาดใหญ่ เขาใหญ่ที่อยู่อาศัยอยู่หาดทรายหรือริมเขาใหญ่ ลิงยักษ์มีลักษณะขนาดใหญ่ตัวใหญ่ที่อยู่อาศัยอยู่บริเวณใหญ่ทะเลทวีปลึก กวางริดเอว มีลักษณะกวางขนาดใหญ่ เขาใหญ่ที่อยู่อาศัยอยู่หาดทรายหรือริมเขาใหญ่ มีลักษณะหางคอยาว ไตที่เป็นตัวใหญ่ สีขาว ดำที่อยู่อาศัยอยู่บริเวณ มีแม่น้ำหรือ ในน้ำ ลิงสีทองมีลักษณะเป็น สีทองตาเล็กตัวใหญ่ที่อยู่อาศัยอยู่ต้นไม้ใหญ่ หรือ ฝั่งต้นไม้ในป่าลึก อินทรีอาร์ตมีลักษณะเป็นยาวตัวใหญ่ปีกใหญ่ เล็บยาวที่อยู่อาศัยอยู่บริเวณต้นไม้ใหญ่ป่าแห่ง หนึ่ง